และแล้วนะครับ คุณผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับของสาวสวยจากชานุมานคนนี้ ได้เห็นการเฉิดฉายแวว การเป็นดารานักแสดงแล้วนะครับ เมื่อล่าสุดที่ผ่านมาในการโปรโมทเสื่อกก บ้านนาหมอม้า จังหวัดอำนาจเจริญ และถือว่าน้องแอ้มมีส่วนในการสืบสานเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่นที่มีคุณภาพ และเป็นภูมิปัญญาของชาวนาหมอม้าอำนาจเจริญอีกด้วยนะครับ ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับ มาต่อกันที่ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ คุณผู้ชมจะได้เห็นน้องแอ้มถ่ายโฆษณา น้ำปลาร้า และถือว่าเป็นครั้งแรกที่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องแอ้มได้เห็นการถ่ายโฆษณา ครั้งแรกได้เห็นความน่ารักอีกครั้งในการแสดง และเป็นการเปิดตัวงานถ่ายโฆษณา ตัวแรกเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และขอให้น้องแอ้มมีงานโฆษณาเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับ และไปต่อกันในงานล่าสุดที่ผ่านมา ที่น้องแอ้มไปช่วยงานที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ และพระอาจารย์ให้พรน้องแอ้มอีกด้วยนะครับ โดยระบุว่า น้องแอ้มหาเงินช่วยพ่อช่วยแม่ หาเงินสร้างบ้าน ซื้อรถถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดี เห็นมาตั้งแต่ตัวเล็กๆ ร้องเพลงคำสัญญาที่ชานุมาน ถือว่าเป็นคนที่สร้างผลงาน สร้างชีวิต สร้างครอบครัว ด้วยความสามารถของตัวเองที่มีอยู่ วันนี้น้องแอ้มมาช่วยงานของพระอาจารย์ และไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน เคยเห็นแต่ในทีวี ใน YouTube และก็ได้โทรศัพท์ไปหาคุณแม่ให้มาช่วยงาน และน้องก็มาด้วยใจ มาด้วยศรัทธา และพระอาจารย์ได้ให้พรน้องแอ้มอีกด้วยนะครับ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย มีความสุขทุกประการ และเป็นแบบอย่างของเด็กในสังคมไทย และน้องแอ้มได้ถวายปัจจัยร่วมสมทบกับทางวัดอีกด้วยนะครับ และถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่น้องแอ้มไปร่วมทำบุญ และมาด้วยใจจริงๆนะครับคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมได้เห็นในไลฟ์สดที่ผ่านมา น้องแอ้มก็ถือว่าเป็นศิลปินแบบอย่างที่ดีมากเลยทีเดียวนะครับ ที่น่าสนับสนุนและน่าชื่นชม หากท่านใดได้เห็นความน่ารักของน้องแอ้ม ตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่อยู่ในรายการดวลเพลงชิงทุนจนประสบความสำเร็จในการเป็นศิลปินของแกรมมี่โกลด์ และน้องแอ้มก็ยังคงรักษาความดีนี้ไว้ตลอดเรื่อยมา และจนถึงทุกวันนี้นะครับ คือเรื่องราวและข่าวสารใหม่ล่าสุดของน้องแอ้มในงานล่าสุดที่ผ่านมา หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP หนึ่งเก้าแปด ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ